ช่วงนี้เราปาร์ตี้เยอะทำงานเยอะแล้วเราช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยล้าเลยอยากมาทำ Liver Therapy ค่ะ คือภายในเราไม่ได้ดูแลเลย เราก็อยากมา Detox ใช้งานร่างกายเรามาประมาณ ยี่สิบห้า ปีเนาะเราไม่เคยทำตัว Liver Therapy เลยก็เลยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่เราจะได้มาทำ Liver Therapy ค่ะ ข้อดีของการทำ Liver Therapy นะคะ ข้อแรกก็คือลดการเสี่ยงของมะเร็งตับ แล้วก็ยับยั้งโรคตับอักเสบนะคะ แถมยังดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลย แล้วก็สามารถลดการสะสมของไขมันในตับได้ด้วยค่ะ ระหว่างทำก็พี่พยาบาลน่ารักมาก ตอนทำลิสาคิดว่ามันจะเจ็บเพราะลิสาไม่ได้เจาะเข็มมานานมาก พี่พยาบาลคือมือเบามากเลยใช่ค่ะ บรรยากาศก็ดีมากวันนี้ฝนตกแล้วก็ตัวเก้าอี้เป็นเก้าอี้ไฟฟ้านะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนอนสบายมาก มีผ้าห่ม มีหมอน มีทุกอย่างครบ แล้วก็มีตัวกดเรียกถ้าเกิดว่าเราเกิดปัญหาอะไร ก็หลังทำ Liver Therapy นะคะ การดริปตัวเนี้ยก็ทำให้ตับเราอ่ะมันฟื้นฟู แล้วก็ขับสารพิษได้ดีขึ้น แล้วก็กลับมาแข็งแรง ซึ่งดีมากๆเลย เพราะว่าลิสาช่วงนี้พักผ่อนน้อย แล้วก็หลังจากที่ได้ถามพี่พยาบาลเนี่ย ลิสาเนี่ยเป็นโรคโลหิตจางเนาะ เขาบอกว่าคนที่เป็นโรคโลหิตจางพักผ่อนน้อยเนี่ยทำได้เลยไม่มีปัญหา ซึ่งดีมากๆค่ะ โอเคค่ะ ก็ขับรถมาที่สยามสเคป แล้วก็จอดรถเดินลงมา นิดเดียวก็ถึงสยามซอยสอง เดินตรงมาก็ถึงเลยค่ะ พี่พนักงานก็เป็นกันเอง แล้วก็บรรยากาศในร้านดีมาก ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลย ก็ที่นี่บริการดีค่ะ แล้วก็ประทับใจ เคยมาทำโปรแกรมกับที่นี่หลายรอบแล้วค่ะ ค่ะ ก็สำหรับใครสายปาร์ตี้ทำงานหนักหรือว่าทานยาสะสมเยอะๆเนี่ย เหมาะสำหรับการมาทำ Liver Therapy มากเลยนะคะ